สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำแนะนำสอนไพ่นะคะ ชุดเล็กนะคะอาคาน่าห้าสิบหกใบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็นชุดของธาตุน้ำนะคะ การทำนายไพ่นะคะแม่หมอก็แนะนำให้ ทำนายตามความถนัดของตัวเองนะคะที่เป็นสไตล์และบุคลิกของตัวเองน้ำเสียงของตัวเองนะคะก็จะเป็นการดีที่สุดถ้าเราถนัดแบบไหนให้ทำแบบนั้นเลยนะคะ ขอให้มีใจรักแล้วก็จิตใจชื่นชอบนะคะรับรองได้เพื่อนๆทุกคนที่สนใจให้การศึกษานะ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ มาชุดนี้ก็จะเป็นชุดของธาตุน้ำนะ ก็จะมีลักษณะบุคคลสี่ลักษณะนะคะ ไพ่ใบแรกก็จะเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยมหาดเล็กถือถ้วยนะคะเป็นบุคคลที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีประสบการณ์ยังน้อยนะคะเหมือนเป็นการเพิ่งสร้างพื้นฐานให้กับตัวเองนะหรือไม่ก็หมายถึงการกำเนิดใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกความอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ หรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคนที่จับไพ่ใบนี้นะก็คล้ายๆว่าเป็นคนอารมณ์แบบเด็กๆนะคะ มีความหวั่นไหวอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะหรือบางคนอาจจะหน้าตาอ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะ หรือ เหมือนกับว่า บางคนถ้าจับไพ่ใบนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับความรักนะคะ มีคนมาแอบชอบแอบ แอบมองคุณอยู่หรือว่าคุณอาจจะแอบชอบแอบมองใครก็ได้นะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเด็กกว่า หรือเป็นการเริ่มต้น กับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะอัศวินถือถ้วย เป็นชายหนุ่มที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบห้า ปีนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางการแสวงหาสถานการณ์ที่กำลังก้าวหน้าพัฒนาตนเองนะคะ การแสวงหาความสมบูรณ์ให้กับชีวิต หรือว่ากำลังมีความรักนะคะไพ่ใบนี้ หมายถึงเกี่ยวกับความรักนะเป็นคนที่กำลังมีความรักเจ้าชู้ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะถ้าใครได้ไพ่ใบนี้นะลักษณะเป็นเจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ชอบบริหารเสน่ห์ให้ดูให้ดูดีอยู่เสมอนะคะ เป็นคนปากหวาน หน้าอบอุ่นนะไพ่ใบนี้นะคะลักษณะดูดีเลยแหละ หรือไม่ก็เกี่ยวกับความรัก กำลังมีความรักหรือว่ามีคนมามอบความรักให้คุณก็ได้ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้นะคะ พระราชินีถือถ้วยนะคะ พระราชินีถือถ้วย เป็นลักษณะผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีนะคะ มีหน้าที่หรือว่าบทบาทเป็นสตรีเพศนะ เป็นลักษณะนิสัยที่ใจเย็น เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นแม่ศรีเรือนนะคะ ให้ความรักความอบอุ่นกับครอบครัว มีความเป็นผู้หญิงแท้ๆนะคะ แล้วก็ลักษณะเป็นช้างเท้าหลังนะคะ เป็นคนใจเย็นใจดีนะคะ นิ่งๆนะ แต่อีกความหมายหนึ่งก็เป็นคนที่มองโลกในด้านดีมากเกินไป ในบางครั้งก็ทำให้เสียรู้นะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดนะคะ ค่อนข้างร้ายลึกนะคะ ดูนิ่งๆ จริงๆร้ายลึกก็มีความเป็นไปได้นะคะ ไพ่ใบนี้ลักษณะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ แล้วก็ค่อนข้างอาฆาตแรงโกรธแค้นนะคะ ในบางครั้งดูนิ่งๆก็จริงนะ แต่ค่อนข้างร้ายลึก แล้วก็เหมือนกับว่ามีลางสังหรณ์ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นคนที่บริหารเงินหรือว่าบริหารเกี่ยวกับความรักได้ยอดเยี่ยมนะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ดีนะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นกุลสตรีไทย พระราชาถือถ้วยนะคะ พระราชาถือถ้วย ลักษณะเป็นผู้ชายอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ประสบการณ์ค่อนข้างดี มีเหตุผลนะคะ มีอำนาจ มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ มีความห่วงใย ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นลักษณะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นผู้ชายที่มีความเป็นหัวหน้าได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ หรือว่าเป็นพ่อบ้านได้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ แต่ลักษณะเป็นป๋าสายเปย์นะคะ แต่เป็นคนมีน้ำใจเอาอกเอาใจเก่งนะคะ ลักษณะจ่ายไม่อั้นนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ค่อนข้างเจ้าชู้แต่ดูนิ่งๆนะ ไม่แสดงออกเท่าไหร่นะคะ นิสัยเจ้าชู้นะ ลักษณะเป็นคนจิตใจโลเล แต่ค่อนข้างดูดีนะคะ ไพ่ใบนี้นะ มีเสน่ห์เลยแหละ ถ้าใครจับไพ่ได้ใบนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับความรักนี่ไม่เป็นรองสองใครเลยนะคะ ไม่เป็นสองรองใครเลยอะ ถ้าเกี่ยวกับความรักนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย มีความหมายว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะคะ ความสุขในความรักหรือว่ามิตรภาพที่ดีงามนะคะ รวมถึงความรักที่ดีเข้ามาด้วยนะ ไพ่ใบนี้ แล้วก็มีความเป็นอยู่สุขสบายนะคะ มีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลย เป็นไพ่แห่งอารมณ์นะคะ แล้วก็ความรู้สึก หรือว่ากำลัง พบเจอคนถูกใจอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้นะ กำลังพบเจอคนถูกใจถูกสเปค มีความรักเข้ามาทำให้กระชุ่มกระชวยนะคะ มีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจนะคะ หรือถ้าเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองก็เหมือนว่า เหมือนกับว่ามีการเงินการทองไหลมาเทมานะ มีสภาพคล่องนะคะ ได้รับผลประโยชน์ ได้รับ ได้รับของขวัญของฝากนะคะ จากคนรักนะคะ ถือว่าได้ไพ่ที่ดีมากๆนะ มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตน่ะ มีแต่ความสวยหรูนะคะ ดูดี ไพ่สองถ้วยนะคะ ใครๆก็อยากได้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ สองถ้วยหมายถึงไพ่เนื้อคู่เลยนะคะ มีความหมายว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง คนสองคน สิ่งสองสิ่งนะคะ มี มีเป้าหมายเดียวกันน่ะ เหมือนกับว่ามีเป้าหมายที่ดีต่อกัน มีความรักที่ดีต่อกัน แล้วก็เหมือนกับว่ามีความรักเข้ามานะคะ เป็นรักที่ดี รักที่ใช่ มีความรักที่จริงใจ แล้วก็ดีที่สุดนะคะ มีความซื่อสัตย์ มีความมั่นคงให้กันนะคะ หรือไม่ก็อีกความหมายหนึ่งคือการทำสัญญานะคะ มีความผูกมัด คอมมิตเมนต์กันนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความมีเสน่ห์ดึงดูดใจ เป็นไพ่มิตรภาพไมตรีนะคะ เป็นช่วงที่ คุณได้ มีความรักเข้ามา มีคนมามอบความรักให้นะคะ เจอคู่แท้จริงใจนะคะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้นะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ หรือว่ากำลังสนิทสนมกับใครบางคนนะ มีความเห็นอกเห็นใจกัน เป็นการแสดงออกที่ ดีเยี่ยมนะคะ มีมิตรไมตรีที่ดีเข้ามานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ใครก็อยากได้นะ เป็นไพ่รักแท้นะคะ สามถ้วยนะคะ สามถ้วย หมายถึงการเจริญเติบโตนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนสามคนนะคะ หรือไพ่ใบนี้หมายถึงการเฉลิมฉลอง ความสุขความสมหวังนะคะ ได้พบปะเพื่อนฝูง ได้พบปะเพื่อนฝูงมากมายนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ทางด้านอาหารการกินนะคะ มีคนเอาอกเอาใจหรือว่างานเลี้ยงการสังสรรค์นะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่ามีเพื่อนใหม่ หรือว่ามีงานปาร์ตี้ งานแต่ง หรือว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ รู้จักคนมากมายก็ได้ มีเพื่อนฝูงใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ถ้าทางด้านความรักมักจะมีมือที่สามเข้ามานะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ พอดีไพ่ ใบใหญ่ไม่ครบนะคะ ก็เลยใช้ไพ่ใบนี้แทนนะคะ ไพ่ใบสี่ถ้วยนะ สี่ถ้วยมีความหมายว่า ความเบื่อหน่ายนะคะ คล้ายๆว่าไม่ได้อย่างใจ หรืออีกความหมายหนึ่งคืออยากพักผ่อนนะคะ เหมือนกับว่า มีความรู้สึกไม่ชอบใจ มีความเบื่อหน่าย ไม่บึ-ไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ได้นะคะ หรือว่าสิ่งรอบข้างอ่ะ ไม่เป็นที่น่าพอใจดูขัดหูขัดตานะคะ เหมือนกับว่า รอบข้างอะไรก็ตามนะดูขัดใจไปเสียหมดนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่ไม่พึงประสงค์นะคะ มีความหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียนะคะ ไม่ได้อย่างใจ ถ้าเรื่องทางด้านความรักก็เหมือนกับว่าแม้แต่ความรักก็ยังเลือกไม่ถูกนะคะ หรือว่าเลือกแล้วแต่ยังไม่ได้อย่างใจหรือว่าทำอะไรไม่ลงตัวนะคะเหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ลงตัวนะคะ มีความหมายที่ ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะ รวมไปถึงเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะเข้ากับคนได้ยาก เห็นอะไรก็เหมือนกับว่าหงุดหงิดไปหมดเลยนะคะ หรือว่ามีความหมายว่าเป็นคนช่างเลือกนะคะเลือกมากเลือกเยอะนะคะ แล้วก็ไพ่ ห้าถ้วยนะคะห้าถ้วย มีความหมายว่าความไม่มั่นคงนะคะไพ่ใบนี้มีความผิดหวังไม่มั่นคงมีความขัดแย้งผิดหวังการสูญเสียเนื่องจากความมั่นคงถูกทำลายนะคะมีความเศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียไป หรือว่ามีอะไรที่ ไม่สมหวังนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการยึดติดนะเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมานะคะเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆที่ยังไม่ละทิ้งนะคะยังหมกมุ่นอยู่นะคะมีความเศร้าโศกเสียใจ กังวลใจนะคะ แล้วก็เป็นความทรงจำที่ เจ็บปวดนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ทางด้านความรักก็คือความผิดหวังอกหัก มีความพลัดพรากสูญเสียคร่ำครวญกับคนรักที่จากไป หรือว่ารู้สึกขาดสิ่งที่พึ่งทางใจไปนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าอารมณ์ของคุณนะมักจะโทษนู่นโทษนี่นะ เหมือนกับว่าชอบโทษคนอื่นมากกว่าแต่ไม่โทษตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าโทษเป็นความผิดของคนอื่นแต่ไม่ยอมโทษเป็นความผิดของตัวเองนะไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าไพ่ใบนี้มีความหมายคือ ย้ำคิดย้ำทำนะคะ เรียกร้องความสนใจก็มีความเป็นไปได้ย้ำคิดย้ำทำเรียกร้องความสนใจนะคะ หกถ้วยนะคะหกถ้วย มีความหมายว่าความพยายามนะคะ ความพยายามนำไปสู่ความสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้ ได้รับรางวัลผลตอบแทนแล้วก็ความสมดุลเกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งหรือว่าการรีเทิร์นนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่ามีการแก้ไข ส สิ่งที่ผ่านไปแล้วให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับมิตรภาพการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ หรือว่าความเป็นเพื่อนกันนะคะ การ return การรวมตัวกัน การกลับมาง้อขอคืนดีของคนรัก การมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ ได้รับของขวัญของฝาก แล้วก็ไพ่ใบนี้ถ้าบางคนที่ได้ก็อาจจะมีหน้าตาอ่อนกว่าวัยนะคะ แต่ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นคนที่ขี้น้อยใจ นิสัยเหมือนเด็กก็ได้นะคะ หรือจะมีรักต่างวัยเข้ามา ได้ทั้งรักเก่าแล้วก็รักใหม่นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะ มีความสุขนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย หมายถึงความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จที่ได้อย่างตั้งใจนะ มุ่งมั่นอะไรได้ทั้งนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้อยากได้อะไรก็ได้นะ เหมือนกับว่าได้มาด้วยสติปัญญาความฉลาด แล้วก็มีจินตนาการความฝันที่สูงส่งนะคะ เป็นคนที่จินตนาการเพ้อฝันนะคะ หวังอะไรคือจะต้องได้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่อยากได้นะคะ ก็มักจะได้นะ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่แห่งจินตนาการ การคิดสร้างสรรค์ การออกแบบนะคะ แล้วก็ได้รับของขวัญของฝาก เป็นคนมีลางสังหรณ์ มีลางสังหรณ์ หรือไม่ก็ทางด้านความคิดก็คือชอบคิดฟุ้งซ่านนะคะ หรือทางด้านความรักก็มักจะมีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้ามาชอบเยอะ หรือว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ไม่ค่อยขาดรักเท่าไหร่นะคะ คล้ายๆว่ามีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะนะคะ สำหรับภาพไพ่ใบนี้นะคะ ค่อนข้างเจ้าชู้อะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยากได้อะไรได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สามารถทำได้เลยนะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ แปดถ้วย เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่ผิดหวังเสียใจน้อยใจนะคะ หรือไม่เป็นการเสียสละนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการเสียสละ และการจากลานะคะ จากลาจากสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งๆที่ยังหวงแหนอยู่นะคะ แต่เหมือนกับว่าต้องการเสียสละนะ หรือไม่ไพ่ใบนี้ไม่สามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ทรมานใจได้นะคะ จะต้องก้าวไปหรือไม่ก็หมายถึงการพัฒนาการ หรือว่าการก้าวไปสู่สิ่งใหม่ หรือไม่ก็หมายถึงการ move on นะคะ การเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตนะคะ ที่ดีกว่า เป็นไพ่แห่งการค้นหานะคะ หรือว่าการเกิดใหม่ การได้รับสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าการรอคอยคำตอบจากอีกฝ่าย ถ้าเกี่ยวกับความหมายทางด้านความรักนะคะ การตัดใจที่ค่อนข้างยากเย็น หรือว่าความรักไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วคุณก็อาจจะพยายามหาคำตอบให้กับตัวเอง เป็นไพ่แห่งการหมกมุ่น หรือว่า ไพ่ การเสียสละจากสิ่งหนึ่งเพื่อสู่สิ่งหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการน้อยใจ หันหลังให้กันหรือไม่ก็มีเรื่องขัดใจกันนะคะไพ่ใบนี้นะคะ เก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วย เป็นความหมายความอุดมสมบูรณ์นะแต่เหมือนกับว่าไม่รู้จักคำว่าพอนะคะไพ่ใบนี้ มีแล้วก็ยังไม่รู้จักพอนะคะ คือเหมือนกับว่า เต็มไม่เป็นนะคะเหมือนกับว่า มีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมีทุกอย่างเพียบพร้อมอะแต่เหมือนกับว่า ไม่รู้จักคำว่าพอนะจะต้องมีไปเรื่อยๆนะคะถ้าทางด้านความรักนะมักจะเจ้าชู้นะคะ มักจะมีอะไรแอบซ่อนอยู่นะแต่ความเป็นอยู่ถือว่าสุขสบายนะคะ มมีความอิ่มหนำสำราญมีคนเอาใจใส่ดูแลนะคะ take care เป็นอย่างดีนะ แต่เหมือนกับว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะจะต้องแสวงหาไปเรื่อยๆนะแล้วก็เป็นไพ่แห่งความเจ้าชู้สำราญใจนะคะไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวอยากใช้ชีวิตโสดหรือว่าเจ้าชู้มาก แล้วก็รักเผื่อเลือกนะคะไพ่ใบนี้นะคะมีรัก เข้ามาให้เลือกมากมายนะเพราะว่าเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนใจกว้างหน้าใหญ่ใจโต ไพ่ใบนี้ ลักษณะเป็นคนใจกว้างใจดีนะคะ แล้วก็เป็นนักบุญทุ่มเพื่อแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็มีข้อแลกเปลี่ยนนะคะไพ่ใบนี้นะคะ หรือไม่ก็อีกความหมายหนึ่งก็มักจะเจ้าชู้มากๆนะคะเป็นลักษณะพ่อม่ายแม่ม่ายได้เลยนะคะไพ่ใบนี้นะคะ สิบถ้วยนะคะสิบถ้วย สิบถ้วยนี่หมายถึงความสำเร็จความสมบูรณ์นะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์ อบอุ่นนะคะมีความเข้าใจ แล้วก็มีความสุขมีความสมหวังปรารถนานะคะไพ่ใบนี้นะคะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ถ้าเกี่ยวกับความรักก็หมายถึงการลงตัวนะคะเข้าอกเข้าใจกันนะคะมีความสุขอย่างแท้จริง เหมือนกับว่าความสุข แสดงถึงการจัดการลงตัวนะคะ ทุกสิ่งทุก ทุกทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวทุกอย่างนะไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนกับว่า ทุกอย่างเข้ากันได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนในครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะไพ่ใบนี้แฮปปี้มีความสุขมีความสมหวังพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ แล้วก็บางคนถ้าจับไพ่ใบนี้นะมีโอกาสได้แต่งงานนะคะเป็นที่ยอมรับนะคะกับพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าคนโดยทั่วไปนะคะถือว่าใช้ได้เลยไพ่ใบนี้นะคะ การทำนายไพ่นะคะ ยังไงขอให้ใช้วิจารณญาณนะ แล้วก็ขอให้ใช้ sixth sense นะคะ พยายามมองให้ออกบอกให้เป็นว่า คนที่เขาวาดภาพหรือว่าเขียนภาพต้องการสื่ออะไรนะคะ เราก็จะสามารถอ่านไพ่ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ถ้าจำบทความหรือว่าตามตำรา อาจจะจำได้ไม่หมดนะคะ ขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เหมือนกับว่า อ่านไพ่ตามสไตล์ของตัวเอง แล้วก็ตามความถนัดนะคะ รับรองได้เพื่อนๆ จะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่อ่านไพ่ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็หวังว่าคลิปของแม่หมออาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ